อื้อ หลุดบ่อู้อื้ออื้อ
ปลาโลก็มีติดน้ำแล้วฮะตอนนี้
เอามาแล้วครับ
เฮ้ย เอาจังหวะนี้นะครับตัวสีชมพู
ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องหากินซ้ำไต Channel ครับผมวันนี้มา
เออนั่นมาคลองมอเตอร์เวย์
คลองมอเตอร์เวย์ครับ หลังจากเลาะหลายคลองนะครับ
แต่มาหอด
ของมอนใช่ไหมเมื่อกี้
ไปคลองไหนมีแต่น้ำเน่า
วัดมอน
อยู่มอเตอร์เวย์ที่เดียวนี่
มอเตอร์เวย์เลยนะโอเค
เออ
อันนี้มาครับ
ทั้งสะพาน
รอมาหลายคลองครับ ทีมงานครับ
ในมอเตอร์เวย์พี่เลย
แจ๋ว
มาเริ่มตะวัดสิ
ยังมามั้ง
ฮะ
ตาเลย
อันนี้ไอ้โง่ครับไอ้โง่
ไอ้ทุกการบ่
จริงๆเขา
ไหลกลับ
บ่ให้ใส่นะครับแต่วันนี้มัน
ไปทางลุงใจพาลง
เป็นบ้านท่านหากินบ้านๆนะครับเป็นปลาตักเอาครับตัวนี้
มวนฟังคาเรือฟังทั้งสิ ทางโรงเรียน เออ คือน้ำมาบ่ เออเนี่ยโทษเพราะว่ามื้อนี้มันหยุด
เรียบร้อยครับ ใส่ครับมีใส่ครับ
นะครับ พอเดิมเลย
ใส่ทอดครับ
แจ๋วเกือบร่วง
โซนทั้งนี้มีแต่ใส่นี่แหละใบใส่ประมาณนี้ โอ้
มันต้องเก็บเด็กผสมหน่อย
เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน
ช่วงไหนใช่บ้าง
ตัวใหญ่ตักนะครับเพื่อเป็นยก <laughs> ยกคล้องน้ำเน่าเมื่อกี้ เสียดายครับโอ้
โอ้ยว่ายกช้าจังหวะได้เสียดาย
ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเน่าลงคลองไม่มีความรับผิดชอบเลยโรงงาน
อ้าวมันยังไม่ตายเนี่ย
ไปว่าเขาอีก บานเรียนตัว
นั่นไง
แจ๋ว
โอ้ยเฮ้ยลูกปลาทับทิมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีลูก
เฮ้ย
มีปลาทับทิมหน่อยน้ำเนี่ย โอ้มีลูกปลาทับทิมนะครับ
ใช่เหรอ
อันนั้นแหละ ปลาทับทิม
กินน้ำแดงเหรอคือกุมารมือสั่นแล้ว
ใส่นี่ก็เอานะครับไปเฮ็ดแดดเดียวเพราะว่ามัน ไม่มาไกลครับ
กุมารมือสั่นแล้วมากินน้ำแดงก่อน
มาว่ากันนะครับ คือไง
มาแล้วครับ
สมองแข้งจึกมา มาแล้ว
โอ้โห
เขา
โอ้โห มาสามครับมาสามไงครับ โอ้โห
คือเก่าครับ
มาสองครับมาสอง โอ้เปียกเบิด
ใส่ไม่ใส่ ตะกี้ก็เอาแถวผลไว้มา
มาอีกแล้วครับ
ลาตอง
สามครับสามโอ้หลุดไปตัวหนึ่ง
ใส่
เอา นะ
ท่าน ยกย่อกัน
ได้ปะ
สารสกัดจากรัง
จัดไปครับ ตัวใหญ่ๆแม่นะฮัม
เดี๋ยว
เอ้ย
เ
แถวนี้มีแต่ใส่นี่ไหม ใส่
คือ
แดดเดียวครับแพรทอด จัดไหมจัดไหม
ติดนะติดเสาอ่ะ ติดเสาอ่ะ
โอ้ยเป็นฝูง <laughs> เป็นฝูงตัวมันใหญ่นะครับ ปลา แดดเดียวครับแดดเดียว
บ่พอแดดจ้ำเน่าก่อน
แต่ตอนนี้ ผลงานครับตอนนี้ แก้ว โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ พอได้แก่พอได้ถอนครับ
นู่นก็มาอีกคันหนึ่งใช่ไหมเนี่ยตรงนู้น
อื้อ หลุดบ่อู้อื้ออื้อเฮ้ยมันมาเลยครับ บักนี่มันมาแล้ว
ก็มาดิครั
เอ
บ
อก็มานี่ครับเพิ่นนะ
เกือบออก เกือบบ่ได้ขี้โม่
ยกใส่เนี่ย
ตัวใหญ่
เออ เอา ใส่ละเดี๋ยวกล้องกับของครับ สิริชัยมาดิ
มานี่
โอ้โหนี่จะไม่ออกจากร่มเลย เนี่ยครับใส่ปลา เอา
เอาละฮะจังหวะนี้ก็มานะครับ
มากับ
นั่นไง
สามครับโอ
ปลาตองนะฮะอ๋อหลุดไปตัวหนึ่ง
้
เหลือปลาทูนะฮะ
น้ำ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาจัดสิรออะไร ไปดูกันครับ ในรางจะมีอะไรโอ้โหมีแต่ความว่างเปล่า มาใกล้เสือกมีป่า โอ้ยตายแล้ว
เอาฮะปลาชะโดขึ้นมาจิบน้ำแล้วฮะตอนนี้
เอามาแล้วครับ
เฮ้ยเอาจังหวะนี้นะครับตัวสีชมพูนะฮะ
มาแล้วครับโอ้โหครับ โอ้โหครับกล้องไว้นั่นแหละเชียว สุดยอดแล้วครับ
เอานะฮะ
โอ้สวัสดีมา
เฮ้ย นานๆเจอที
โอ้โห
สีชมพู
สีชมพู
แดงเจ็บเหมือนน้ำแดงอ้าว
อีกคนหนึ่งสีชมพูอีกคนหนึ่งแดง
ตาบอดสีใครตาบอดสีกันแน่วะ สรุปสองคนใครตาบอดสีวะ
เทือกสองมาจาก
โอ้ย
โอ้โห อาจารย์แพ้ผมครับอาจารย์ตัวหน่อยกว่า
นั่นน่ะฟ้องป๊อดเลยเตือนปลาใหญ่เนี่ยเอาไหม ปลานิ่ใหญ่
ว่าจะตกเสาไฟ
โอ้ยปตกดอก นั่นโอ้ย
ไงครับ
ไอ้ต้นยังค่ะ
มึงนี่เสาไฟนั่น
โอเคนี่เอง
แค่นี้เดี๋ยวมันของมันใส่
อุ้ยได้ปลาแล้วว่ะ ปลาน้ำเอ่งน้ำไง
ที่จริงผมอยู่แถวนู้นก็พอมีอยู่นะแต่ว่ามันน้ำมันเน่าเขาปล่อยน้ำเสียลง
ที่ไหน
ทาง วัดใหญ่
เรามาจากวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
เขากะโรงงานอะไรมา
โรงงานแถวนั้นนะครับโรงงานฟอร์ม มัน พอดีน้ำมันเน่าฝั่งนู้น น้ำแถววัดใหญ่มันเน่า
นี่ไม่เน่าหรอกเขาขึ้นทางนี้ แต่ในคลองไม่เน่า
มัน เหมือนเขาปล่อยน้ำจากโรงงานผมว่า น้ำมันเน่า
นี่ใช้กล้องตั้งดูไง
ครับผมถ่ายด้วยถ่ายลงช่อง YouTube
ถึงเช้าเป็นบ่ได้เนาะอาจารย์ครับ หิมเหนียวมาซอยขึ้นเลย เอาอีกคนละ
เอาครับ ตัวนี้แหละครับใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
ใหญ่อีหลี
โอ้ย
โอ้ย 3
บ่แม่นน้ำข้นว่างเด้อคนยกหมาน
3 4
นี่นะครับมุมกล้องดีๆ
เต็มกุบตา ผ่านละ
ออกมาหรอ
เอาละจังหวะนี้
โอ้ลืมกุญแจห้องลืมบอก
ปลาซิว แกขายโล25เอง
อู้อู้อู้
<laughs> รอดเข่ง
รุดซ้ำ
<laughs> แต่ละคน
เอาละครับ โอ้โห หลุดหมดครับ โอ้โห นี่มาเป็นฝูงครับมาเป็นฝูงตัวเล็กตัวใหญ่เราเก็บหมดครับ แดดเดียวครับแดดเดียว
ของแดดไม่ได้เหรอ
1 2 3 4 5 6 7
ไหนเพี้ยน
7ตัวครับ8ครับ8ครับ โอ้โห
แดดเดียวครับตัวนี้ ต้องเอาแล้วครับ
ของแดดไม่ได้
มีร้านใคร
ยกมาจังหวะนี้ มาสองครับ ทำเป็นตัวใหญ่ตึกตึกคือ นะครับยอเรือเขายกแล้วครับโอ้โห
มา ชมมาชม
1 2 3 4 5 6
นับตัว ใช่ตัว
7 โตบกล้าไปแล้ว
รถมาแล้ว
รถมารถมา
รถมาแรงด้วยที่หน้าที่หน้า
ดูครับ โอ้โห
ไม่ติดด้านนอกวะ ติดด้านนอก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  โอ้ย
ตัวไม่ใหญ่ครับ สายทอดครับ สายทอด ติดด้านนอกดางครับ ติดด้านนอกดาง
ปลาเล็ก พาลูกไส้มานั่งครับมือนี้
ไปนู่นแล้ว
ไปไหนไปไหน
ลูกชายทำไมเล็บแดง ลูกชายทำไมเล็บแดง
ไหนเฮ้ยทาเล็บด้วยไหนไหนดูเล็บดิ ไหนดูเล็บดิ ไหนลุงดูเล็บดิ ไหนไหนดูเล็บหน่อย
สวยก็ชอบสวย
ว้ายแต่งสวยด้วย เนี่ยตกลงเราจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย ฮะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เอาใหม่ดิเกี่ยวไหม เอออย่างงี้สิยกนิ้วเนี่ยยกนิ้วด้วยดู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  เนี่ยยกนิ้วอย่างงี้ด้วย ครับตอนนี้ก็ เสียหน้ากล้องเนี่ย เดี๋ยวเสียหน้ากล้อง
เดินทำไมกันนะเดินทำไม
ครับผมตอนนี้ก็ ได้เวลาอำลา
ในเวลา
ได้เวลาอำลาแล้วนะครับผม ตอนนี้โอ้กล่องผมมีแต่ฝุ่นครับ ได้เวลาอำลาแล้วครับผม ตอนนี้เราก็
หมานเหมือนเดิมครับผม
กลับแล้วครับ
จะหมานแล้ว นั่นไง
เอ้ยของตัวให้คอยอีกแล้ว
สองตัวครับเปิดสุดท้าย สองตัวพุทธส่วนมากไปตัวปลาตัวหน่อยนะครับเดี๋ยว ในผลงานครับ ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ ตัวใหญ่ปานใดครับปลา ใส่ ว่าจะ เฮ็ดได้พอได้เฮ็ดแดดเดียวครับ วันนี้
ส่งแดนเลย
ทีมงานครับ ครับ หมานให้เขาครับผม แต่หมานปลาหน่อยที่จริงคล้องที่จะ ตั้งใจไปยกมันหนามมันเน่านะครับ มันเกิดจากความมักง่ายของ คนบางคนกลุ่มคนบางคนนะครับ ที่ ส่งบริษัทนะครับว่าไปสั่นละ
แอนบ่
ปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองครับเฮ็ดให้ น้ำคลองเน่าปลาง่อมนะครับ ที่จริงปลาร้อยหลายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม หากินซ้ำตายครับ
ปลามันจะเน่าแล้วเนี่ย
มานี่ก็ครับปลาสีเน่าแล้วครับต้องรีบกลับไปเฮ็ดปลาครับ โอเคครับ
มันจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
เอาอันนี้ใคร
หากินซ้ำตายใช่ไหมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ